โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ข้าพเจ้า ดวงเปิด ชีวิตเปิด การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างกรรมดี สร้างประโยชน์แก่สังคม ขอจงประทานพรให้ข้าพเจ้า มีเงินเหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีช่องทางทำมาหากิน ลายล้อมไปด้วยคนดีๆ เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไปไม่สิ้นสุด นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ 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 ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ